หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้จะมีอยู่จริงๆอ่ะซึ่งแม่หนูไม่ได้เลยอะทอมอะเพราะแม่เป็นคนที่ไม่ชอบทอมเลย
ตั้งแต่มีครอบครัวป้าเข้ามารู้สึกว่าครอบครัวเรา เต็มมากขึ้นรู้สึกเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ perfect มากขึ้นไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยเลยคือสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้แม่คือเต็มใจทำแม่เหนื่อยเกินมาเยอะแล้ว โซเอิร์ธนะคะลูกแม่แอนค่ะงานนี้จัดขึ้นมาก็คือตอนแรกแม่เขาจัดธรรมดาธรรมดาแต่ว่าไหนๆก็จัดแล้วเนาะเขาก็จัดให้สวยหน่อยเพราะว่าแม่ทั้งคนเนาะ แม่ทั้งคนเนาะ ก็อยากให้เขามีความสุขที่สุด ในวันสำคัญแล้วก็ขอบคุณป๋าครอบครัวป๋า ที่เขามาเติมเต็มทำให้ครอบครัวให้สมบูรณ์มากขึ้น เออมีทุกอย่างแต่ว่าเออไม่เคยมีเวลาให้แม่เลย ตั้งแต่มีครอบครัวป้าเข้ามารู้สึกว่าครอบครัวเรา เต็มมากขึ้นรู้สึกเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็ perfect มากขึ้นแล้วก็ทุกวันนี้ที่เราทำทำไปก็ ทำให้แม่แล้วก็ทำให้ครอบครัวได้มีความสุขที่สุดแล้วก็ลูกคนนี้ก็จะ เป็นลูกที่ดีของแม่แล้วก็จะทำความดีแบบนี้ตลอดไปทุกอย่างที่ทำให้มาก็คือแม่รู้แม่รู้ว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยเลยคือสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้แม่คือเต็มใจทำแม่เหนื่อยเกินมาเยอะแล้ว ขอบคุณค่ะ
ตอนเด็กๆอะค่ะแม่จะค่อนข้างรับรับยากค่ะในการที่เราเป็นสาวสอง แล้วก็จะไม่ค่อยชอบทอมกับสาวประเภทสองเลยใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองให้แม่ยอมรับได้แล้วก็ทุกวันนี้ก็เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
คุณแม่ได้เคยพูดกับเราไหมครับว่าเขาจะมีแฟนซึ่งเป็น อ่าเป็นทอมเนาะ
ตอนแรกแม่ยังไม่บอกค่ะเขาเขากลัวหนูอายอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหนูรู้ปุ๊บหนูดีใจด้วยซ้ำค่ะเพราะว่า แอล จี บี ที คิว อะค่ะจะแบบว่าจะดูแลแม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเราเป็นเพศทางเลือกไงคะเราเราจะรู้ว่าเขาจะดูแลใจดีอะไรเงี้ยค่ะเราก็หมดห่วงไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าหนูทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้แม่พอมีป้าเข้ามาหรือแฟนแม่ค่ะก็รู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นแม่มีความสุขมากขึ้นเขาดูแลแม่เราแทนแทนเราได้หมดเลยหลายอย่างแล้วก็ทำให้แม่ไม่รู้สึกเหงาเราเราทำงานเก่งก็จริงแล้วดูพ่อแม่ได้ก็จริงแต่ว่าบางทีเขาเหงาเขาก็เบื่ออะไรเงี้ยค่ะป้าคือจะดูแลทับ support ทางด้านนี้ได้หมดเลยเขาดีกับครอบครัวหนูมากดีมากๆสุดท้ายแล้วก็สาวประเภทสองกับทอมก็คือที่สุดของชีวิตแม่เลยไม่น่าเชื่อเลยว่าแม่จะแบบว่าจะได้แฟนเป็นทอมอะไรเงี้ยค่ะหนูเป็นกระเทยหรือสาวสองแล้วก็มาได้แฟนเป็นทอมแล้วก็แต่งงานกับทอมไปอีกงานแต่งแม่ก็คือตอนแรกแม่เขาจะแค่ป้ามาขอแม่แต่งงานหนูก็ดีใจมากเลยแล้วคราวนี้ป้าเขาดีมากๆแล้วก็หนูก็บอกแม่ว่าจะจัดงานแบบไหน หนูไปเห็นชุดเขาไม่สวยเลยค่ะพี่มันเป็นชุดแบบว่า ชุดแอลเหนืออะไรเงี้ยไม่ใช่ชุดแอลเหนือไม่สวยนะแต่ว่าแม่เขาใส่ไม่สวยเลยหนูก็เลยแบบอ่ะไหนๆแม่จัดทั้งทีแล้วหนูก็ดีใจด้วยที่ได้แต่งกับป๊าเพราะป๊าเขาก็ดีกับหนูมากๆหนูก็เลยจัดให้หมดเลยค่ะทั้ง organize ทั้งพิธีกรทั้งทุกอย่างเลยทั้งหมดในงานแต่งคือหนูจัดแจงให้หมดเลยงานออกมาสวยมากสวยกว่าที่คิดเยอะมากแล้วคนที่มาคือชอบกันมากๆแล้วเต็มไปด้วยความสุขหมดเลยวันนั้นเป็นวันที่แบบ มีความสุขมาก
มันมีคอมเมนต์ในทางลบอย่างเงี้ยเข้ามามั่งไหมครับ
ใช่ค่ะ ไล่อ่านแล้วค่ะพี่เป็นพันคอมเมนต์เลยไม่มีคอมเมนต์ในทางลบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคอมเมนต์ทางบวกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหนูพยายามหาเหมือนกันนะคะแบบว่ามีคอมเมนต์อะไรที่แตกต่างไหมก็ไม่มีเลยเหมือนยุคนี้ค่ะเหมือนเปิดรับกันมากขึ้นแล้วเพศทางเลือกหรือว่า แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนสังคมเข้าใจแล้วค่ะอะไรที่มีความสุขก็คือคือที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้จะมีอยู่จริงๆอ่ะซึ่งแม่หนูไม่ได้เลยอ่ะทอมอ่ะเพราะแม่เป็นคนที่ไม่ชอบทอมเลยพอถึงวันงานแต่งหนูก็ตื้นตันแบบว่ามันมีมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมอ่ะมันมันเป็นอะไรที่พูดยากค่ะพี่มันมีความสุขแบบพูดมีความสุขจนพูดไม่ถูกเราเราเราคนเป็นลูกค่ะพี่เห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจแล้วเขาหวานกันมากเหมือนสิบสี่อีกครั้งอะค่ะทุกหลายๆคนอาจจะเจอกับตัวเองแล้วแหละว่าเพศทางเลือกหรือ แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทอมกระเทยเกย์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะคนเพศทางเลือกอะค่ะแล้วก็อยากให้ลองเปิดเปิดรับแล้วก็เปิดใจดูแต่เชื่อว่าสังคมยุคนี้คงได้สัมผัสกันแล้วล่ะค่ะแล้วก็เป็นที่ยอมรับได้เพราะจากตัวเพศทางเลือกเองพิสูจน์ให้คนได้รับรู้อะค่ะว่าเพศทางเลือกก็คือมีอะไรให้แบบให้เราได้ศึกษาเยอะเลยคือดีมากๆ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ผู้เสียหายโผล่แฉ